อันดับแรกวิธีการเข้าประชุมกลุ่ม Line นะครับ อันดับที่หนึ่ง ถ้าเราเห็นปุ่มสีเขียวมุมขวาบนให้กดตรงนั้น กดตกลงหรือโอเคนะครับ เมื่อเข้ามารายการประชุมแล้ว อันดับแรกขอให้สมาชิกทุกท่าน กดปิดไมค์โดยปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่สอง ให้เป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีดำยังไม่ปิดไมค์นะครับ อ่ะลองเปิดปิดอีกทีนะ อันนี้เป็นเปิดไมค์นะครับ อ่ะปิดครับ หลังจากนั้นให้เปิดลำโพง ปุ่มขวานี้ เพื่อเป็นการได้ยินเสียงประชุมผ่านมือถือ โดยที่ท่านไม่ต้องใส่หูฟัง หรือแนบหู ถ้าเป็นสีดำคือการปิดลำโพงมือถือนะครับ เปิดครับ หลังจากนั้น เมื่อเสร็จรายการประชุมขอให้ทุกท่านกดปุ่มสีแดงเพื่อเสร็จรายการประชุมครับ